หากินข้าวเย็นกันนะครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family จากผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้จะพา เอฟ ซี มาฟังเสียงเขียดครับนะธรรมชาติบ้านนาเราครับวันนี้บรรยากาศหม้อหมอวันนี้
ค่ะ
อี พี นี้พิเศษกว่าทุก อี พี นะครับ
เพราะว่า
ผู้จัดการส่วนตัวจะเป็นคนลงมือทำเองแหมใครอยากกินเมนูนี้ต้องรอติดตามครับพี่น้อง
อ๋อ นึกว่าเราปิดซอยถนนเลย
โอ้เส้นใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ปิดถนนทำกับข้าวครับพี่น้องเนี่ยบรรยากาศตอนเย็นๆครับนะมาฟังเสียงเขียดเสียงกบครับพี่น้องนะผู้จัดการจะทำเมนูอะไรนะวันนี้
มีสี่อันมกหม้อ
หมกหม้อหมกหม้อปลานิลครับพี่น้องใครอยากกินเมนูนี้ต้องรอดูนะ วันนี้ผู้จัดการจะมาโชว์สูตรวิธีทำครับนึ่งข้าวเหนียว
มันฮ้อน
ฮ้ อนๆนะ
แก้เขามาเรียบร้อยแล้ว
แช่ข้าวเหนียวเจียงไฮ้พี่น้องดูโอ้ใสใสๆเลย
เขายายท่านเขาสวย
อืม ข้าวงามๆเดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับมกหม้อปลานิลนะครับเหมาะมีผักชีลาวใบแมงลักเนาะเนี่ยเธอตำพริกแกงเลยเนาะพริกแกงก็กระเทียมพริก
แมน เดี๋ยวกันนะหานี่ก่อน
น้ำปลาร้านะครับหอมแดงพี่น้องใส่เข้าไป นี่เราปิดถนนกันมากินข้าวกันเฉยๆแหละวันนี้บรรยากาศดีครับ
น้ำปลาร้าต้องนัวๆเด้มันจังแซ่บ
แมนนัวๆเข้มข้นเข้มข้นครับวันนี้เราใช้ปลานิลสองตัวพี่น้อง
เอากระ
นี่
กระเทียมใส่นิดนึง
เจ้านี้เขาทำสะอาดนะตลาดสดหนองบัวแดงครับได้มาแบบเป็นๆสองตัวอ้วนๆเลย
ล้างทำความสะอาดดีมาก
อ่าแกะกระเทียมแกะพริกกันไป กินแบบเมนูแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวลุงเด่นช่วยหั่นปลาอะไรกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีเลยลุงเด่นหั่นปลาให้
อ่า ดีเลยดีเลยไม่ธรรมดาเด้มาส่วนมานะมีแบบที่เทียบมาก็เปิดนี่โอ้
เฮ้ยแต่วิ่มอยากไกลอยู่ได้เนาะถ้าเจ้าอยากเอามาไว้สิล่ะ
อืมโอ้นี่ มีพัดลมฟังเสียงกบเสียงเขียดเดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี จะเป็นกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมากินมกหม้อปลานิลนะแบบบ้านๆแซ่บๆ
อ่ะลุงเด่นจัดนี่ใช่ไหม
เอาไปเธอเอามีกระมังมาพี่มาเดี๋ยวพี่ที่ไว้ให้พี่ใส่ปลานิลหน่อยมันอาจจะได้ทอดน้ำปลาด้วยเธอเนาะเพราะว่าเธอเธอจะหมกหม้อดูไหนดูหม้อเธอดิ
ปลาทู <laughs> จังว่าอ่านฝ่ายคือเอาเคียงหลายเทกสันตัวนึกว่าใจหมกหมด
เราทำอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าพอแบบเออ
อ่าโอเคโอเค
ถ้าทำเยอะไปหม้อมันใหญ่อ่ะเออหม้อมันเล็กอ่ะเอาตัวอ้วนนี่นะตัวนี้หั่นให้พอดีคำครับพี่น้อง แล้วก็หวานหวานปลาใหม่ๆด้วยนะ
เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเนาะเดี๋ยว
อืม
เอฟ ซี สิเบื่ออยู่แต่บ้านฮักหลาย
อืม
สิไปก็บ่ไป <laughs> เฮ็ดจั่งใด
ไปใส่กับบ่ไปบ่ อืม ปลานิลเฮาหม้อๆพี่น้อง
เอ๊ะอยู่ไฟอัน
นี่มันใหญ่ไปพี่จะพี่ทำไมพี่ทำอย่างนี้เนาะ
ลุงเด่นเอาไฟแช็กมาไหม
อย่างนี้ไหม อย่างเงี้ย
เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
อืมอย่างนี้ดีกว่านี่ นี่พอดี
เด้
พอหม้อเธอมันเล็ก
เด้เออไปสิไปสิตั้งหม้อข้าวไว้เลยมันจังสิพอดี
พี่ดูแล้ว หม้อไอพี่เปลี่ยนแก๊สหูฟู่มันแรงนะเธอยกไปไกลนิดนึงได้ไหม
ไกลๆบ่ ได้
ให้ผู้จัดการนึ่งข้าวไว้รอครับพี่น้อง อืม โอ้มีโคมคัก หั่นเป็นชิ้นแบบพอดีแล้วกันถ้าว่าใหญ่ไปเดี๋ยวมันอยู่ในหม้อมันจะ
มันเขาก้อนมันเขาก้อน
พอดีพอดี โอ้หัวปลานิล ก็อาหารบ้านๆครับ เจ้านี้เขาทำดีนะขี้เอเงือกเหงือกเนี่ยเขาออกมาเลย
หนึ่งพอกินแล้ว
อืม นี่ ปลานิลตัวหนึ่งหรือสับไปหมดก็ได้ถ้าจะเอาทอดหรือว่าไปเป็นตัวอย่างนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างเงี้ยเอาเก็บไว้โชว์แล้วกัน เดี๋ยวพี่อาจจะทอดหรือเอาไปนึ่ง
เอ นึ่งนึ่งมะนาวบ่ลุงเด่น
อืมกลางคืนเผื่อกลับไปบ้านไปเปิดบาร์กินนึ่งมะนาวต่อ ปลานิลนึ่งมะนาวได้นะรสชาติดี
แห้งบ่นี่แห้งบ่นี่
เดี๋ยวช่วยผู้จัดการ ยกหม้อลงก่อนก็ได้มันจะได้จุดง่าย ใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะพี่น้อง ใส่หลายๆครับ
โอ้ยพอไหม
มันเสียงดังไม่บอกยกไปไกลๆหน่อยเธอเธออือเฉยแล้วเธอไม่ยกนะ
เอาก็นึกว่าไกลขนาดใดเนาะ ไกลพูดเลยเตะ
มันเป็นไอ้แก๊สหัวฟู่ มันเป็นอันเล็กแต่มันเป็นหัวฟู่ไงมันเลยเสียงดังมากเลย ของเดิมเขาดีอยู่แล้วแหละแต่เห็นเขารีวิวใน TikTok แบบฟูเหมือนแก๊ส แก๊สอันนี้ก็เลยว่า พอซื้อมามันก็แรงจริงแหละ แต่ข้อเสียคือเสียงดังมาก ไม่เหมาะกับการเอามาถ่าย YouTube ใส่พริกหลายๆ
ได้ไหม
นี่ใส่พริกไปอย่างนี้เลยเผ็ดๆอย่างนี้เลย ต้นหอมหอมแดงตำเลยนี่ เดี๋ยวหั่นหอมแดงให้ครึ่งหนึ่ง จะได้ตำง่ายถ้าอย่างเงี้ยเธอเธอตำยากนะ ใส่ตะไคร้เยอะๆ ใช้สักสองหัว ตำไม่ต้องละเอียดครับสูตรแบบคนอีสาน
ใส่พริกแห้งน้ำมันลุงเด่นมักบ่
โอ้อย่างงี้สีสันดีละ นี่มันเผ็ดมากแล้วนะ เดี๋ยวพี่ซอยตะไคร้ให้
เออเออ
ตำเลยเดี๋ยวต้องตำตะไคร้ก่อนอะ มกหม้อมกหม้อ หมกหม้อไก่บ้านหมกหม้อปลานิล หมกหม้อก็มีหลายแบบครับ
มกใส่ปลากระแสบเด้มกใส่ปลานิล
อ่า ปลานิลหนึ่งตัวแค่นี้พอ ตัวนี้ เผื่อกลางคืน ติดลม นึ่งมะนาวต่อ อ่า ชมบรรยากาศไปครับ ข้างหน้านี่คือเขียวหมดเลยนะ สามร้อยหกสิบองศาสวยมากครับ
ยายน่าจะได้โอ้ลุงเด่นเผ็ดนะเนี่ย ลุง
ไม่หมดก็ได้
เดี๋ยวเอาใส่เป็นลูกโดดไปด้วยเนาะ
เออเออ
สิเผ็ดโพด
อืมเดี๋ยวไปเตรียมหม้ออะไรให้ ตำเลยตำละเอียดละเอียดตำให้พอดีพอดีเลย
จำบ่ต้องละเอียดมากก็ได้หยาบๆ
อืม โอ้ยข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อนึ่งข้าวฮ้อนๆยาย น้องฝ้ายลืมเอาฝาปิด
ปลา
ฝาปิดหม้อข้าวมานำ
ปลาแห้งหลาย
เออ
มันสิแตกว่าเอาลุงเด่นว่า
แตกนี่ไม่แตกหรอกโอ้ยหอมข้าวไม้เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง
หอมข้าวไม้ครับพี่น้อง
ให้มันอันนี่กัน
กินกับมกหม้อฮ้อนๆนะ ฟังเสียงที่จริงตอนนี้นะครับบอกไว้เลยถ้าสมมุติว่า ไม่ไม่มีเสียงแก๊สนะ จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องกำลังงมนะครับเนี่ย พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินครับอากาศก็เริ่มเย็นสบายนะครับที่เชียงรายนั่งกินข้าวกินปลากันนะฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องไปนะครับ มองท้องฟ้าเขียวๆนะครับ ดูดอยพระบาทไปนะบรรยากาศแบบบ้านๆครับนะชลประทานไม่มาแล้วนะพี่น้อง รออีกทีวันที่ สิบเมษาครับน้ำจะมาใหม่ อ่า ฟังเสียงกบเสียงเขียดกันไปเดี๋ยวผู้จัดการก็จะปรุงแล้วนะพี่น้องรอ
เอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำใหม่
อ่า ข้าวเราสุกแป๊บหนึ่งเพราะเราเอาแก๊สมาตัวเดียว อ่า นู่นสวนครัวลุงเด่นก็อยู่นู่นนะพี่น้องอยู่นู่นนะ
อากาศดีนะ
นู่น อากาศก็ ใช้ได้แต่ว่าก็ปลดพัดลมหน่อยๆนะนะ
แต่ใครอยู่มันบ่เหมือนหน้าหนาวพระอาทิตย์ลงตา
เออ
ถ้าหน้าหนาวนี่แป๊บเดียวล่ะ
ก็ถือว่ามากินข้าวนอกบ้านครับคนอื่นเขาก็ไปอาจจะไปกินร้านอาหารนะของเรานี่เข้าป่าเข้าสวนอย่างเดียว มันอากาศดีกว่า อยากกินก็กินอยากทำเมนูอะไรก็ทำอยู่ตามบ้านนี่นะครับช่วงนี้
ค่ะ เดี๋ยวรอข้าวสุกแป๊บนึง
เด้อพี่น้องข้าวหอม ข้าวหอมหุยๆแล้วพี่น้องข้าวอุ่น
หอมนะ ใกล้ๆกันเลย
อืม
อู้
โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องอันนี้ฮ้อนๆของแต้เลย
ขาวงามงาม
อืม
อื
อืม
ม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ออกมาเลย เดี๋ยวเขาจะมาตาย เห็นว่าภาษาไทยเลยว่าอย่างไร ตาย
ไม่มีแล้วมั้งทรายเข้า ตาย
ตายคนคน
มันคิดเธอว่าตายอ่ะ
ตายเขาแต่ว่าภาษาอีสานคนอีสานเขาเอิ้นตายเขา
ไม่มีนะคนไทยเขาไม่นึ่งข้าวกินกันเขาก็หุงข้าวกินก็พอแล้วหุงข้าวก็หุงข้าวมันแหละ ไม่มีคำว่าสายข้าวหรอก
เดี๋ยวกันหาแนวมาตายกันเด้อ
คนไทยก็มีแต่สายตูดอะไร
สายตูดบ่สายสะโพก
เออสายสะโพกเด้อพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆของแต้ครับพี่น้อง
โอ้ยหอนแท้
เออ
นี่ โอ้
เขาอุ่นๆเนาะกินกับมกหมอเนาะโอ้นี่ทำไมไม่เห็นควันเลยไม่รู้
มันแจ้งมันสว่างโพด
ฮะ ข้าวมันขาวโพดว่าวะ
ฮ้อนเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยข้าวฮ้อนนั่นแหละฮ้อนแน่นอนรับประกันความฮ้อนครับพี่น้องเพิ่งออกจากเตา ป้าเธอจัดการเลยหิวข้าวแล้ว
อันนี้เราก็เอาหมอก
อืม อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยยก เดี๋ยวให้ผู้จัดการเตรียมเครื่องแป๊บหนึ่งต้นหอมเรา ต้องใส่ต้นหอมหลายๆเนาะ
ใส่ต้นหอม
ปลานิลก็หวานแล้วก็ต้นเจอต้นหอมเข้าไปก็หวานเพิ่มครับพี่
ลุงเด่นอยากใส่ผักชีแม่นบ่
ใส่พริกชีลาวด้วย ชอบ มันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ผักอีตู
ผักอีตูนี่ขาดไม่ได้ใบแมงลักนี่
ชีลุงเด่น
ผักชีลาว อ่อมเนื้ออ่อมปลาแล้วแต่คนชอบกินกับขนมจีนน้ำยาเนี่ยยิ่งอร่อย อ่า
โอ้หอม กินก็อันนี้เด้น้ำยาเนาะ
อ่า
ใส่อีกไหมหรือพอละ
พอแล้วมั้ง พอจ้อจ้อพอ
เนาะเอาจ้าเนาะอันนี้ใส่ไหมใส่นิดหน่อย
อ่าชีฝรั่งก็ใส่สักก้านสองก้านได้ความหอมครับ แบบบ้านๆพี่น้องเด้อ โอ้ผักสีหลานก็ปลาครับ
เฮ้ยมันแซ่บเด้
อ่า
แต่ว่าผักอีตูนี่ใส่หลายๆก็แซ่บ
อ่า ผักตัวนี้คือเด็ดเอาไม่ต้องไม่ต้องสับ หอมๆขาดไม่ได้ครับเมนูนี้ถ้าคือไม่มีใบแมงลักก็คือไม่ใช่เมนูนี้นะ บอกไปก่อนว่า
สิบ่ค่อยเป็นอ่อม อ่อมอกมกหม้อบ่แม่นอ่อม
อ่ามกหมอ ไม่ใช่แกงนะครับพี่น้องใส่น้ำพอเอาเจาะนะแล้วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ครับกินตอนเช้าๆยิ่งอร่อยมาก ข้าวอุ่นๆข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับกินไม่บอกเลยว่าถ้ากินเมนูนี้จะไม่รู้จักคำว่าอิ่ม
รูดดอกใส่น้ำเสียดายมัน หายาก
เออเนี่ยใส่ย่อนไปแล้วมันจะหอมให้ให้น้ำมันหอมระเหยเขาทำงานเยอะๆแหม
โอเค
กำลังโทรเรียกทีมงานมาช่วยกินข้าวด้วยนะมากินเพื่อนเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่า บรรยากาศดีครับวันนี้เอาเลยไหม
ไฟแช็กมันอยู่ไหนอันนี้
จัดเลย บางทีเขาก็ไม่ใส่น้ำมันใช่ไหมไม่ใส่น้ำไม่อร่อยเนาะ
รู้เหยาะน้ำเอาขวดใส่น้ำปลาร้าเอา
ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกดูผู้จัดการจะทำยังไงผมจะลองดูเขา มกหม้อปลานิลให้ เอฟ ซี ได้ชิมกัน
<laughs> ย่าน
มันเป็นหัวฟู่มันเลยแรง ใส่เลยตั้งเลย เออ หม้อนี่ไปลืมไว้บ้านตัวย่อยที่ประเทศลาวนะ
ค่ะ
ลืมมานำตัวก็เอาคืนมาให้ครับพ่อหูมันอยู่ไกล
ตัวตัวบอกว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ว่ะ
อืมอ่ะ
โอ้คือแรงเร็วเลยว่ะ
ชอบชอบตรงนี้คือหูมันยาวอย่างเงี้ยครับมันทำแบบ
เออเอาแค่นี้
อืม อ่าใส่เลยใส่น้ำก่อนเลยมั้งคั่วพริกก่อนเหรอ
นี่คั่วพริกก่อนอยู่ได้ละอันนั้นใส่
พริกก็ตำหยาบๆนี่แหละ อย่าตำละเอียดมันจะบดแสบครับ
ใส่ เออ
มาดูผู้จัดการเน้นที่น้ำปลาร้าครับให้มันเข้ากับไอ้เขาเรียกว่าอะไร
จ้า คั่วคั่วไอ้พริกกับอันหอมให้มันมีจักหน่อย
หอมจะหน่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้บรรยากาศดีนะเสียงกบเสียงเขียดถ้าไม่มีเสียงแก๊สเนี่ยจะดีมากเลย เจาะเจาะนั่นแหละทำแบบง่ายๆ
โอ้ยหม้อก็ได้
ได้ที่ก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปเอาไปคั่วกับพริก
คั่วกับไอ้ พริก
พริกแกงเขาเนี่ยเนาะมันจะได้หอมเนาะ
สูตรยายทันบอกแกบอกว่าอย่างนี้มันจะอร่อย มันหอม
พี่ลูกได้ได้ข่าวว่าเธอแอบใส่ปลาร้าไปแล้วใช่ไหมเฮ้ย
ใส่หนูเมื่อกี้ใส่ไปในนี้เลย
ผงนัวผงนัว โอ้ เนี่ยกลิ่นปลาร้าขึ้นมาเลยครับ
หอมวะ
มันเป็นความเข้มข้น นะ
เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะ
แล้วก็ตามด้วยปลานิลนะครับ
น้ำเราอยู่ไหนเมื่อกี้
น้ำล้างครกไง ใส่ปลานิลลงไป หมกหม้อพี่น้องเด้อ โอ้โหปลานิลใหญ่เลย อ่า ไม่ต้องคนอะไรแล้วทีนี้เนาะเติมน้ำเข้าไปน้ำล้างครกเข้าไปก็ได้เรื่องเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมันจะ
น้ำล้างครกเรา โอ้หอมละโอ้หอมละ
หอมน้ำปลาร้าใช่ปะ
เออใช้ได้เลย
นี่
ใส่มาเลย อือหือ
หยอดน้ำอีกสักหน่อยไหมเนาะ
แล้วแต่เธอเลยเอาตามสูตรเธอไงวันเนี้ย
เผื่ออีกจักหน่อยเผื่อปลา
เติมน้ำไปหน่อยเออเผื่อมันสุกเดี๋ยวเราต้องไปปิดฝามันไว้นะ
อ่า
นี่
เดี๋ยวใกล้สิสุกแล้วไฟก็เสียวพักนึง
ใส่เข้าไป
ค่ะแล้วก็กินได้เลย
กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บๆเลย อ่า
โอ้ยเข้ากับบรรยากาศทุ่งนา
เหม็นแท้พี่น้อง
แบบบาน
ต้องเรียกเสียวัดมาช่วยชิมหน่อยว่ารสชาติวันนี้ผู้จัดการทำครั้งแรกรสชาติจะเป็นยังไง
ๆ
โอ้เสียวัดถอยมาเลยนะ
โอ้ยถอยมาเลยเหรอ
ถอยมาเลยญาติออกมาได้ มาแล้วให้เสียวัดตามมาช่วยชิมหน่อยบรรยากาศแบบ บ้านนอกบ้านไร่ บ้านไร่ไปนา <coughs> ต้องมากินข้าวกันไกลๆหน่อยนะครับป๋าสวัสดีครับเสียวัด
สวัสดีครับผม
พามากินข้าวอาหารป่านะวันนี้
อาหารป่า
อาหารป่า
อืมนั่ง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 พุ่นก็ได้อะ
เสียวัดมาชิมดู เดี๋ยว
โอ้
จริงๆความตั้งใจหลักคืออยากจะให้มาฟังเสียงเขียด
ครับ อ๋อ
อ่า
ระวัง
กลางทุ่งนานี่ไหม
พี่น้องเบิ้ง อืมอืม
นี
ปลานิล่สุกแล้วนี่แล้วก็พักผู้จัดการ
เดี๋ยวใส่พริกกันใส่พริกให้มันอันนี้กันเด้อ
อืม ใส่ไปเลย
ลูกโดดให้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆผู้จัดการกำลังนึ่งข้าวเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
นี่ใส่พริก
โอ้พี่น้อง
ผักใส่ทุกอย่างไปเลย
เนี่ยเอาเจาะเอาเจาะฟังเสียงมันโมโห เออกินกับข้าวเหนียวนะ
มกหมอยอีหลีได้นี่
อ่า นี่
วันนี้
อืม
กินผัก
ผักใบแมงลักเนาะกลิ่นขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ปะโทปะโทนี่
อันคนแห้งบ่ได้ปลาไอปลามันจะเปื่อยละ
อืมน้ำลายแต่ เออคนเบาๆอ่าปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สพี่ว่าสุกพอดีนะ
อย่าอย่าเฮาปิดไฟจักหน่อยล่ะพอดีล่ะ
โอ้น่ากิน
นี่ปลาเฮากะสุดยอดเลย
อ่ะปิดเลย
ปิดฝา
<laughs>
ผมสวัสดีเจ๊มนเลยนะครับ เจ๊มนจะได้มีน้องแล้วเนอะพี่น้องเจ๊มนเอาแตงโมมาฝากด้วยโอ้โห
อุ้ย เปลือกบางๆ
อืม
อืม
แตงโมลำปาง
เนาะแตงโมลำปาง
ปาง
แตงโมเมืองรถม้า
รถม้า
อย่าลืมอย่าเบิ่งอันนี้ในเด้อหมอในเด้อปิด
พอแล้วปิดแก๊สเลยพัดปิดให้หน่อย โอ้โหเดี๋ยวเขาไม่ให้ผักสุกนะนี่พี่น้อง ฟังเสียงเขียด โอ้โห
ป้าโทแตงโมแม่แต่ซื้อแต่เท่าใดนี่ใหญ่
ห้าสิบบาท
โอ้
ลูกลูกละห้าสิบบาท
โอ้
พ่อซื้อพ่อซื้อนี่
ใหญ่นี่เนี่ย โอ้
ปาดปาดแตงโมให้เจ๊มนก่อน
เวลาเขาไปขายในรถเข็นนะผ่านี่เดียวยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
เดี๋ยวกันเด้อเอาจานกันเด้อ
ก็ครัวบ้านถุงพี่น้องหาอยู่หากินอยู่เนี่ยทำให้ทำนานี่แหละ
อือฮึ
อ่า
ปาดจังเสียเลย
กินบะเต้าบะแตง นะเดี๋ยวมานั่งกินข้าวด้วยกัน
ยันแล้วข้าวปลานะ
อืม
กินผักบ้านบ้านจั่งซี้ได้อยู่
นั่นบ่ พักอีตูเนาะหอมพักนี่
เปลือกบางอะเนาะ
อืม
เปลือกบางค่ะ
โอ้ยวัดเฮ้ยนี่นะ
สุดยอด
ต้นนี้ห้อนๆนะสุดติงเลยครับนี่ มา
มันบ่คือเนื้อปลาขาวเด้เนาะ
ปลานิลก็จะนิ่มๆหน่อย
อืม
แต่ว่ามันแสบหลายเลยพี่น้อง
เด้
กับข้าวเราก็มีหลายอย่างนะ นี่พี่น้องดู
หัวปลา
นี่คือหมกหม้อนะแบบอ้อเจาะอ้อเจาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆได้กลิ่นของผักชีอู้น้ำลายแต่ <laughs> อันนี้น้ำลายจริง
โอ้หล่นหล่นหล่น
ไม่ได้โม้ครับคือไม่ได้กินข้าวเที่ยงมา
เอา
นี่พี่น้องดู
มาพี่วัดมา มาซิมเด้อ
เนี่ยวัดพอเนี่ยวัดพอเหรอ อืมกินกับข้าวได้ครับกับแกมกับเทพเหมือนกันนะ เป็นยังไงเธอ
<laughs> ต้องซิมหลังไม้ก่อนเดี๋ยวจะโอ้ยคือแสบสิวะแสบอยู่นัวนัว
อืม
เจ๊มากินเลยนัวมาก
มามามากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
นัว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 อีหลี
นี่บ้านบ้านบ้านทุ่งของแท้
อืม
นี่พี่น้องเป็นยังไงเนาะมกหม้อปลานิลสูตรสาวเจ้ย
สาวเจย
สาวเจ้ยบ้านนา สาวเจ้ยล่องหวาย
เจอ
อีเจยอีเจย
เจอ เจออยากได้เจออยากได้
ลองซิเวิร์งลองซิเวิร์ง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอันนี้กินอันนี้กินแบบ
มันบานเท่านี้
ไม่เน้นให้กินข้าวเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าง มันกำลังจะเริ่ม เปื่อนมาเอวหายไปกินข้าวนักกันไปดีอย่างเนาะ
ครับ
กินอย่างอื่นกัน
เน้นอย่างอื่น
<laughs> ไม่อย่างอื่น
เอาเจ๊มดกินเลยกินเลยกินเลย
กินได้นะเจ๊มน
แต่ว่าเอาซ่อนซ่อนซ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกดูไหล
มา
ไหน
อัน
ได้หรอ
เออ
เธอก็ไม่เตรียมมาเนาะพี่ชิมดูนั่นนี่
อืม
เออเออ
ผักชีเนี่ยมันจะหอมมันเนาะ
ชิมชิมพักชิมพัก
อืม
กินพักเอา
มันต้องกินป่าอะไรก็ได้เนี่ย
กินปลาไม่ได้
กินอี้ก็ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอิ่ม
เออ
เอาบวงบวง
อืม
อืม
เนาะ
เป็นไงนัวบ่
นัวนัวนัวครับนัว
บวง
มันอร่อยกว่าแกงปลานิลนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยกว่าทำแบบเขาเรียกว่าอะไรไอ้ ต้มส้มอย่างเงี้ยอันนี้มันแบบ
อ่า
มันครบรสดีอ่ะ
นัวหลายนัวหลาย
อืมน่ะอืม
อืม นี่กินผักนี่
อืมจะได้เลย
อืม
เข้มข้นดี
ผักชีลาวมันยังหอม
เนาะ
มีมีผักซีล่าเนาะ
อืม
มีผักชีลาวกับผักใบแมงลักอ่ะมันเข้ากันดี เนี่ยฟังเสียงกบเสียงเขียดกัน
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เดี๋ยวเท่ามากับมาอยู่ให้อยู่สวนนี่กัน
เดี๋ยวไฟฟ้าจะมาแล้วนะยายว่า
โน่
หืม
ไฟฟ้ามาแหม
อืม
ป้าทำได้
ได้แท้วะยายว่า
ตีแป้งกับน้อยกับนี่
เพราะว่าเขามีเอ่อฟาร์มงัวฟาร์มหยังหลายแหม
อืม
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 ส่งเสริมส่งเสริม
ค่ะเพราะว่าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ประกาศแล้ว
อืม
ประกาศอะไร
ประกาศว่าคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะให้ไปประชุมทุกคนแล้วก็
อืม
อ๋อนี่เปลี่ยนใหม่บ่
บอกมันมีโครงการนี่ยังเขามาบุแล้วเขาก็จะมีนี่ให้
อืม
ล้ำเหรอ
กินผักกินผัก
ก็ได้นะ ใบหอมใบแมงลัก
อืม
ใบหัวละใบ ใบใบอีตูนะ
อืม
นัวบ่ยายนัวอยู่เนาะ
อืม
หรือใส่น้ำปลาร้าอีกบ่
พอแล้วนี่จับละ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วเนี่ยเรากินเนื้อปลานิลนี่ปลานิลตัวเดียวครับเดี๋ยวเหลือเนี่ยเดี๋ยวไปทอดเดี๋ยวนึ่งมะนาวดีกว่า
เออหนึ่งมาหน้าเนาะอยากนะแซ่บๆเดี๋ยวไปตักกลับไปตำมะฮุงน้ำ
ได้กินแน่นอน
อืม
อืม
ตำไทยเหรอ
โอ้ยจังไหนเราจะกินตำไทย
กินไปแรกแล้ว
<laughs>
กี่เดือนแล้วเนี่ย
สามกว่าแล้วค่ะ
สามเดือนเองเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกจักหน้อยเราจะได้เลี้ยงหลานแล้ว
ใกล้แล้ว อืม วัดวัดมา
อืม
ไปเอว
<laughs>
ปิดปากนะครับ
ไม่ไปไหนเนอะวัดนะ
มันได้ไปไหนแล้ว
สามปีไปละสี่ปี
อืม
ประมาณพี่บอสเลยอืม
แฝดด้วย ไม่ได้ไปไหน
แปดพร้อม
ผู้หญิงนั่นแล้วพ่อจ๋ากลับบ้านนะ
อืม อ่า
เออเรียบร้อย
อีกหน่อยบ่บ่บ่ได้ให้แม่บ่ได้แม่บ่ได้โทรกะ
เออ
ยื่นให้ลูกนะกะกดโทรศัพท์ให้ลูกอู้กะ
อืม อืม อืม
อืม
นี่เห็นจ้าๆเลย เห็นเมื่อสองวันก่อนเอง ไปอำเภอเทิงมาเจออย่างนี้เลย
อืม
ใคร
มีคนรู้จักกัน
อืม
อ๋อ
เขาบอก เวลาเวลาพ่อไปร้านอาหาร
นึกว่าไปใครไว้นึกว่าไปใครไว้เอื้อนเอาเพื่อเทิงอีก
อ่า
เวลาไปร้านอาหาร ไปลูกลูกชาย
ว่าไปว่าได้
อืม
ลูกชายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็น spy ให้แม่
อืม
แกล้งเล่นเล่นเล่นอยู่ แต่ว่ารักฟังป่ออู้หมดอะ
<laughs>
ป่ออู้ทุกคำอู้นี่ ส่งตรงถึงแม่หมด
เรียบร้อยเลยเกม
เรียบร้อย
เวลาแม่โทรมานี่หรือว่าน้องปกติน้องมนโทรมาอืมแป๊บสามสิบนาทีโทรมามาอีกครั้งหนึ่งก็สามสิบนาทีเป็นชั่วโมงพอดี
อ่า อ่า อ่า
โทรมาที่ขอชั่วโมงนึงเป็นสองชั่วโมงแต่ถ้าอีกหน่อยถ้าให้ลูกโทรมานะต้องรีบกลับแล้ว
โอ้สตาร์ทบึ้มเลยเด้อ
ได้บุ้มเลยอย่างเดียว ไม่ได้เดี๋ยว แล้วงอนสองคนนะลูกงอนสองคนนี่เรียบร้อย
อืมลูกก็งอนแม่ก็งอนอย่างนี้นะ
ไม่ไม่เออไม่คุยกับพ่อไม่มีใครคุยด้วยเลยเรียบร้อย
แหมคิดไว้เยอะเหมือนกันนะ นี่นี่ก็มาดูมาดูหน่อยนี่เนื้อเนื้อปลานิลแบบ มันอร่อยดีนะ
ปลามันสดๆมั่ม
อืมอร่อยจริงนะสูตรอย่างเงี้ย เข้มข้นเดียวบอกไม่ถูกดีกว่าช้อนบังอ่ะ เนี่ย
อืม
มันหวานเลยแล้วก็นี่ นี่นี่ ถ้าจะให้ดีมีต้นหอมมีใบแมงลักเข้าไปเมื่อกี้ล้ำ
อร่อยนะเนี่ยกินแต่ผักนะครับเนี่ย
อืม รสชาติมันดังเลยได้ป่ะ
อืม
เขาโทรมาทวงหนี้บ่
ผิดจัง
อืม
โอ้ยขอตัวไปก่อนเด้อไปนั่งเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
อืม
ตึงตังตึงตังละ
อืม ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะมาด่วนกันนั้น
เอฟซีมา
เขาสั่งน้ำผึ้งช่วงนี้
สั่งน้ำผึ้ง
ดี
อืม
วันของช่วงของน้ำผึ้ง
เทศกาลน้ำผึ้ง
ว่าแต่ น้ำผึ้ง
ตัวนิ่งๆสักนาทีสิบวิได้ไหม
บ่
ยุงกัดเธอเหรอ
บ่กะสิหามุมให้เนาะ
อ๋อ ที่กลัวเขาเมาเมาเมากล้อง
เธอก็ไม่นิ่งแล้ว
แหม
เธอ
ไปตัดผมทรงใหม่นี่อืม ไม่ธรรมดานะ
เนี่ยโอ้ยเขาได้การนิเย่เด้
การนี้
ย้อมผมใหม่
การสนับสนุน สนับสนุนโดยการนี้เย่
อืม อืม ผงชูรสไม่เข้าสักที
กินจนผมมาเหลือเหรอ
ใช้ ใช้จนผมไม่เหลือ
กินจนผมมายัง
ฮะ ใส่จนผมไม่เหลือแล้ว เขาเลยเออ
อืม
โฆษณาน้ำยาย้อมผมเลยเข้า
บูรณะ เออเนาะผมก็ไม่เข้าสักทีนะ
อืม ผมนัวน้ำปลา
อืม
น้ำปลาเข้าอยู่น้ำปลาดีนะ
อืม
น้ำปลาตาหยดทอง
อืม
อืม อร่อยจริง อ่ะ
อืม
ที่ลืมใส่เนาะ
ใส่แต่ปลาร้า
แต่ว่าน้ำปลาร้ามันเข้มละจริงๆใส่น้ำปลาหยดทองเข้าไป
อืม แล้วอีกเมนูได้ใช้ไหม อีกเมนูได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใส่ละ
ไม่ได้
มันมีคอมเมนต์หนึ่ง
ต้องมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้ามากินหมกหม้อใส่หยังก็ เจ๊มนไส้ปลาน่ะไส้ปลานิลลุงเด่นซื้อมา
อะไร โอ้หมกเย็นนี่แหละ
หมกเย็นนี้เลยเหรอ
อืมเดี๋ยวให้ยายทานหมก
โอเค
หมกให้ยายทงได้ทวดกินของสดๆเอาแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยอร่อย นานมันก็จะไม่อร่อย
ขี้ปาก
หมกขี้ป่าไหม เจ้านี้เขาทำสะอาดนะตลาดมอแรงเจ้านี้แบบ เขามีชุดเอี้ยมของเขาอย่างเงี้ยยายอย่างเงี้ย
อืม
มีเขียงมาเขาตัดประตูล้างปุ๊บเขาก็เทตรงนี้พูดไหลพูดพูดโอ้ทำดี ทำสะอาดอ่ะ แซ่บหลายเรื่อง ใครมีโอกาสก็ลองไปทำดู อืม
ไป
แซ่บแซ่บ
เราอยู่กันไม่นานเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านแล้วเพราะว่า รู้สึกจะมืดไปแต่ไม่มียุงเนาะ
ค่ะ
ยุงยังไม่มี
แล้วก็ไม่ร้อน
ยังไม่มา
แต่ยังไม่ปิดคลิปขอนั่งกินก่อน
<laughs>
อืมทำแซ่บจง
โอเค ไปแล้วเนาะลุงเด่นเนาะไปแล้วนะคะพี่วัด
อืม จ้ะ ยังยังยังไม่ปิดคลิป
ฮะ เอา
ยังไม่ปิดคลิป
อ๋อ
ที่มีเรื่องจะคุยอยู่
<laughs> นึกว่าปิดอ๋อมีเรื่องจะคุยอยู่เหรอโอเคโอเค
เอาอีกแล้ว
อืมครับ
คุยอีกแล้ว
รถบ้านออนทัวร์ ไปเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็โอ้บรรยากาศดีเดี๋ยวจะไปต่อกันที่บ้านอยู่เดี๋ยวจะไปกินสงสัยจะได้กิน
โอ้มืดมืด ไม่กินอะไร
ปลานิลนึ่งมะนาวของแท้ไงมันมืดแล้วก็เสียวัดพาหลานมาด้วยก็เลยว่าแต่ไม่มียุงนะอากาศแต่ไม่ไม่มีลม
ค่ะ
อากาศก็ดีอยู่ไปเถอะ
ไปป่ะ
กลับบ้านกัน
อึบอึบอึบอ๋อ
มาฟังเสียงกบเสียงเขียดก็ชื่นใจดีนะ โอ้เปิดแอร์เย็นๆก็เย็นดี ก็ค่อยไปเด้อของเรากำลังเต็มอยู่ เดี๋ยวจะไปกินต่อกันที่บ้าน ชวนเสียวัดกับเจ๊มนมา ชวนมาแป๊บหนึ่งอู้แต่ว่าสูตรนี้อร่อยนะเธอ
แซ่บปะ
แซ่บครับ
มันอยู่ที่คนเฮ็ด
เมื่อกี้เสียวัดบอกเอออร่อยกว่าต้มส้มอีกเนาะ <laughs> เข้มข้นดีอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยกระถินเยอะอ่อนเยอะเลย
เมื่อกี้ไฟไปเก็บมาได้กำหนึ่งละ
เออ
เมื่อกี้เจ๊มนอยากกินส้มตำด้วย
เดี๋ยวอาจจะกลับไปตำส้มตำไปนึ่งปลากินกันที่บ้านต่อพี่น้อง
ค่ะ แต่หนทางเขาก็สิต้องคอยไปอย่างน้อยไปจังซี่ รถเสียวัดอยู่ข้างหน้า
ลูกลัง เสียว่าถอยเข้ามาเมื่อกี้นึง
<laughs> เก่งจะได้ละถอยออกมา โอ้เสียงน้ำแข็งไหม
โอ้คอแคกคอแคก คอแคกคอแคกอย่างเดียว ใกล้ละใกล้จะได้เดินทางแล้วเหลืออีกสามวัน เอฟ ซี ก็ลุ้นตามแบบไม่ไหลสักที
ว่า
พูดอยู่นั่นแหละไม่ไปสักที
อืม ว่าแต่ไปแต่ไปอยู่หันละติ
งานมันก็มีงานหลายอย่างบางทีก็มีงานนอกงานในงานหลวงงานราชนะพี่น้อง
คอยเด้
เออไปละ
อคอยเด้อ
ก็พรุ่งนี้ว่ากันใหม่พรุ่งนี้ก็มีงานนี่อยู่เดี๋ยวจะชวนกันไปไหนต่อรอติดตามเนาะเธอเนาะ
จ้า
ก็เก็บบรรยากาศเวลาอยู่บ้านให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับพี่น้องก็ ไปละลุงเด่นผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปก่อน
ค่ะ
ก็ค่อยขับรถกลับบ้านไปเดี๋ยวไปกินข้าวต่อที่บ้าน
ค่ะที่แรกก็ขอบคุณเอฟซี นะคะที่เป็นกำลังใจให้ทุกวันเนาะ
จ้า แล้วใคร มีปลานี้นะไม่รู้จะ ไม่รู้จะกินอะไรลองเอาไปทำเมนูนี้ดู ผักชีลาวต้นหอมใบแมงลักผักอีตู คนเหนือก็ห้องก้อมกอ
ค่ะ
ลองใส่ดู
ต้องใส่หยังหลายใส่น้ำปลาร้า
อ่าน้ำปลา
ขัวน้ำปลาร้ากับ
รสดีนิดนึง
อืมนิดเดียวนิดเดียว
น้ำปลานิดนึง
ไม่ต้องใส่หลาย
กินกับข้าวเหนียวจ้ำลงไป อุ้ยเหมาะพี่น้อง เหมาะแต่แต่ อึบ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 
ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
จ้าไปแล้วครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับค่ำนะพี่น้องเด้อ
จ้ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
รักษาสุขภาพกันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ